ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้โลกยานยนต์เปลี่ยนแปลงไปมากจากในอดีต ผู้คนตื่นตัวกับกระแสของรถไฟฟ้า ในส่วนรถเพื่อการท่องเที่ยวก็มีลักษณะที่สร้างมาเพื่อวัตถุประสงค์การใช้งานที่เฉพาะเจาะจง อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าโฉมหน้าของวงการรถและพฤติกรรมผู้บริโภคจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่รถทุกคันก็ยังต้องการล้อและยางที่มีความปลอดภัยสูงสุดตลอดอายุการใช้งาน ผู้คนเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าแบบ BEV หรือรถไฮบริดแบบ HEV กันมากขึ้น เพราะว่ามีการใช้พลังงานน้อยลง ปัจจัยสำคัญก็มาจากเรื่องราคาน้ำมันที่สูง และกระแสการรักโลก ดูได้จากประเด็นที่คุยกันในคลับ หรือเวลาที่เพื่อนมา meeting กันหนีไม่พ้นคุยกันเรื่องของรถยนต์ แค่เปลี่ยนจากการคุยเรื่องรถสปอร์ตและรถครอบครัวแบบเดิมๆ มาเป็นเรื่องรถไฟฟ้าและรถไฮบริด และหัวข้อก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนในการใช้รถไฟฟ้า จะชาร์จที่ไหนเวลาเดินทางไกล ราคาแบตเตอรี่ของรถไฟฟ้ารถไฮบริดเป็นอย่างไร หรือตู้ชาร์จของค่ายไหนจ่ายไฟแรง แต่เรื่องที่ผู้ใช้รถยังตระหนักน้อยอยู่ก็คือประสิทธิภาพของยางเมื่อเวลาผ่านไป วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจคำว่า Performance Made to Last หรือ PMTL หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ แม้เวลาเปลี่ยนความมั่นใจไม่เคยเปลี่ยน เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ให้สมรรถนะและความปลอดภัยยาวนาน มิชลินจึงออกแบบยางทุกเส้นภายใต้แนวคิด นวัตกรรมยางยั่งยืน Performance Made to Last ที่มอบความมั่นใจให้กับผู้ใช้ตั้งแต่กิโลเมตรแรกจนถึงกิโลเมตรสุดท้ายของอายุการใช้งานยาง ซึ่งนอกจากจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแล้ว ยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการเปลี่ยนยางบ่อยเกินความจำเป็น ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งต่อผู้ขับขี่และต่อโลก แนวคิดเรื่อง PMTL มีหัวใจหลัก 3 เรื่องได้แก่ 1. สมรรถนะดีเยี่ยมยาวนาน ปลอดภัย มั่นใจตั้งแต่วันแรกที่ใช้ แม้ยางใกล้หมดดอกก็ยังมั่นใจ ข้อ 2 คุ้มค่า มั่นใจในสมรรถนะจนถึงวันเปลี่ยนยางรอบถัดไป ข้อ 3 เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดปริมาณขยะ ลดการปล่อยก๊าซ CO2 จากการกำจัดขยะยางที่เปลี่ยนบ่อยเกินความจำเป็น แนวคิดเรื่องสมรรถนะที่ดีเยี่ยมยาวนานมั่นใจตลอดอายุการใช้งานตั้งแต่วันแรกที่ใช้จนถึงวันที่เปลี่ยนยางรอบถัดไป
ถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่มิชลินคิดค้น แล้วถ่ายทอดลงไปในยาง
และนวัตกรรมหลักในยางมิชลินที่มอบสมรรถนะที่ดีเยี่ยมยาวนานมั่นใจตลอดอายุการใช้งานได้แก่ Max Touch Construction เทคโนโลยีเพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้น โดยช่วยเพิ่มพื้นที่หน้าสัมผัสระหว่างยางล้อกับผิวถนน และกระจายแรงกดอย่างสม่ำเสมอตลอดหน้ายาง ส่งผลให้หน้ายางมีอายุใช้งานนานขึ้น โดยยังคงให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยม ร่องรีดน้ำรูปตัว U เทคโนโลยีเพื่อประสิทธิภาพการขับขี่บนถนนเปียกที่เหนือกว่า โดยอัตราส่วนพื้นที่ร่องรีดน้ำจะเพิ่มขึ้นกว่าร่องรีดน้ำแบบเดิมเมื่อหน้ายางสึก จึงช่วยระบายน้ำออกจากหน้ายางได้รวดเร็วขึ้น ที่เล่ามาเป็นตัวอย่างเทคโนโลยีที่ลูกค้าจับต้องได้ แต่คอนเซปต์เรื่อง PMTL หรือ Performance Made to Last ไปไกลกว่านั้นมากครับ มิชลินทำไปจนถึงเรื่องที่ลูกค้าไม่รู้ โดยเฉพาะเรื่องความยั่งยืนรอบด้าน ด้วยการตั้งเป้าหมายที่จะผลิตยางจากวัสดุยั่งยืนให้ได้ 100% อย่างครบวงจร ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิต การทำให้ยางมีสมรรถนะดีเยี่ยมยาวนาน การรีไซเคิลเพื่อให้สามารถนำยางกลับมาใช้ได้อีก รวมถึงการขนส่งยางตามเป้าหมายที่มิชลินตั้งใจจะทำให้ได้สำเร็จในปี 2050 ปัจจุบันมิชลินผลิตยาง 2 รุ่นแรกที่ผลิตจากวัสดุยั่งยืน 58% และ 45% ที่ผ่านการอนุมัติให้ใช้งานได้จริง ซึ่งยาง 2 รุ่นนี้ได้รับการสนับสนุนการพัฒนาจากองค์การสิ่งแวดล้อมและการควบคุมพลังงานฝรั่งเศส ซึ่งวัสดุเหล่านี้สามารถนำกลับมาใช้หมุนเวียนตลอดชั่วอายุคนได้ และยังมอบสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมด้วยแนวคิด Performance Made to Last ที่ผสานกับนวัตกรรมยั่งยืนของมิชลินทำให้ได้ยางที่มีสมรรถนะดีเยี่ยมยาวนานปลอดภัย มั่นใจตั้งแต่วันแรกที่ใช้จนถึงวันที่เปลี่ยนยางรอบถัดไป ยางรถยนต์จะทำให้สวยทำให้นุ่มทำได้ไม่ยากครับ เราจึงเห็นยางยี่ห้อแปลกๆ ลงขายในโซเชียลมีเดียเต็มไปหมด แต่ยางที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติครบทุกด้าน รวมถึงระยะเบรกสั้นทั้งบนถนนแห้งและถนนเปียกแม้ยางใกล้หมดดอก จึงสามารถเรียกได้ว่า Performance Made to Last และยางรถยนต์ที่จะมีคุณสมบัติ Performance Made to Last ได้ แบรนด์จะต้องมีวิสัยทัศน์ในเรื่องความยั่งยืนอย่างรอบด้าน และลงทุนในเรื่อง R&D อย่างมาก นั่นจึงทำให้ยางมิชลินยังคงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในใจของผู้บริโภคทั่วโลก ในยุคที่ใครก็จ้างผลิตยางแบรนด์ตัวเองได้ คุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการจดจำชื่อยางแบรนด์ใหม่ๆ แต่คุณจะไม่มีทางลืมแบรนด์มิชลินได้ และการให้ความสำคัญกับเรื่อง Performance Made to Last คุณจะจดจำมิชลินในฐานะผู้ผลิตยางที่ให้ครบทั้งเรื่องความนุ่ม เงียบ ปลอดภัย และมั่นใจในประสิทธิภาพยางตลอดอายุการใช้งาน ที่แม้เวลาเปลี่ยนความมั่นใจไม่เคยเปลี่ยน